สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของหมู่บ้านครับ หมู่บ้านสุภมงคลคุ้มหนองผือครับ ซึ่งทุกๆวันพระ ก็จะมีกิจกรรมตักบาตรทำบุญหน้าบ้านครับ วันนี้ได้นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน อนุโมทนาบุญได้บุญร่วมกันครับ ไปชมภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
ย่างตลอด
หนูเห็นแต่อยู่ตลาด
Pūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ